สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่าหาเก็บเห็ดนะครับ มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาหาล่าเห็ด เห็นแล้วครับหนึ่งดอกครับพ่อแม่พี่น้อง คือจั่งเห็ดระโงกเนี่ยเนาะ หัวเพิ่นจะออกเหลืองๆ สักหน่อยเนาะ หรือเห็ดกอขาวเฮ้อพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นเห็ดกอขาวเนาะ คำว่านั่นก็เป็นเห็ดระโงกน้อยละ เดี๋ยวเบิ่งขาเพิ่นก่อน โอ้ เป็นเห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกพ่อแม่พี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองน้อย ดอกเพิ่นน้อยซื่อๆ นะครับ ไปบาดนี่ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องย่างเข้าไปหาเห็ดต่อนะครับ ไป ย่างไปต่อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เห็ดอยู่ไสน้อบาดนี่ เห็ดอยู่ใดน้อบาดนี่ พาพ่อแม่พี่น้องย่างหาเบิ่งก่อน โอ้ เห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องบาดนี่ เห็นแล้วสองดอกพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เห็ดหยังเนาะ น่าจะเป็นเห็ดปวก ปวกนะครับ เห็ดปวกใหญ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู เห็ดปวกใหญ่บาดนี่ โอ้ ดอกเดียว ดอกนั้นบ่แม่นนะครับ ดอกนั้นเป็นเห็ดตายเบี้ย บาดนี่ ดอกกลางๆ นะครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใด ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ ขาเพิ่นลึกๆ นะครับ เห็ดปวกนี่ เห็ดปวกนี่ขาเพิ่นจะลึกจักหน่อยเนาะ ขาเพิ่นฝังดินลึก โอ้ เห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกตาบนะครับเนี่ย เป็นเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกใหญ่ บ่แม่นเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ เห็ดปวกไก่น้อยก็จะดอกน้อยๆ เนาะ ออกกันเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ นั่นเห็ดปวกไก่น้อย อันนี้เห็ดปวกตาบนะครับ ไปบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ไปหาต่ออีกบาดนี้ หาเห็ดต่ออีกเนาะ จะพ้อเห็ดหยังเนาะบาดนี้เนาะ บาดนี้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเห็ดก่อน